สหรัฐอเมริกาได้อวดอ้างว่าจรวดไฮเปอร์โซนิกของเขามีหัวรบโมเมนตัมที่แรงและก็เร็วทุบสถิติ ในหัวข้อข่าวนะครับพญาอินทรีได้ฟุ้งถึงจรวดไฮเปอร์โซนิกหัวรบโมเมนตัมที่แรงและก็เร็วทุบสถิติ สื่อ Flight Global ได้รายงานว่ากองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้ประสบความสำเร็จนะฮะในการทดสอบระบบขับเคลื่อนด้วยไอพ่นแบบใหม่ที่มีจำนวน 2 รุ่นที่มีความเร็วที่สามารถทำลายสถิติโลกได้นะฮะซึ่งจะนำไปใช้ขับเคลื่อนหัวรบความเร็วเหนือเสียงที่ยิ่งยวดได้ ความสำเร็จนี้เป็นผลงานของห้องปฏิบัติการได้คิดค้นและพัฒนาของกองทัพอากาศสหรัฐหรือที่เรียกว่า AFRL และบริษัท Aerojet Rocketdyne ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและเพิ่งทดสอบสำเร็จไปที่หน่วยทดสอบเทคโนโลยีขับเคลื่อนที่ฐานทัพอากาศอาร์โนลด์รัฐเทนเนสซีเมื่อ 15 ธันวาคมนะครับ แล้วก็บอกว่าความสำเร็จในการทดสอบดังกล่าวยังเกิดขึ้นพร้อมกันกับการทดสอบเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนหัวรบแบบใหม่ที่ฐานทัพอากาศฮอลโลแมนรัฐนิวเม็กซิโกเมื่อเดือนพฤศจิกายน ซึ่งระบบนี้จะถูกนำไปใช้ขับเคลื่อนระบบขีปนาวุธแบบอากาศสู่พื้นชนิดใหม่ที่เรียกว่า AGM 183A Air Launched Rapid Response Weapon ย่อว่า ARRW นะฮะหรือ Arrow ซึ่งระบบขีปนาวุธ Arrow นี้อยู่ในระหว่างการทดสอบตลอดเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็เป็นขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงอย่างยิ่งยวดนะฮะหรือที่เรามักเรียกกันว่าไฮเปอร์โซนิกที่ใช้ไอพ่นขับเคลื่อนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศในระดับสูง จากนั้นมันก็จะร่อนลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกเพื่อพุ่งสู่เป้าหมาย แล้วก็ระบบนี้ก็พัฒนาโดยบริษัทล็อกฮีดมาตินนะครับ มีกำหนดเริ่มผลิตในปี 2564 นี้ และพัฒนาต่อจากระบบอาวุธเหนือเสียงซูเปอร์โซนิกด้วย ระบบดังกล่าวมีความง่ายต่อการผลิตมากกว่าระบบอาวุธเหนือเสียงอื่นๆที่ต้องใช้เครื่องยนต์สันดาปที่ต้องมีช่องให้อากาศเข้าไปผสมกับเชื้อเพลิงเพื่อสร้างแรงขับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ชนิดแรกและกำลังได้รับการพัฒนาจาก Aerojet Rocketdyne ที่เรียกว่าเครื่อง Scramjet โดยว่ากันแล้วหลักการของเครื่อง Scramjet นี่นะครับในขีปนาวุธเหนือเสียงยิ่งยวดนั้นจะต้องทำให้หัวรบมีความเร็วมากกว่า 5 เท่าของเสียงหรือ 5 มัคก็เรียกกันว่าเป็นไฮเปอร์โซนิกนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นจึงเริ่มใช้เครื่องยนต์พิเศษเพื่อให้จรวดร่อนไปได้ถึงเป้าหมายหรือ cruising นั่นเอง ซึ่งถือเป็นความท้าทายทางด้านวิศวกรรมอย่างยิ่งจนถูกนักวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบว่าเหมือนกับการพยายามจุดไม้ขีดไฟในพายุเฮอริเคน ซึ่งข้อดีของระบบอาวุธไฮเปอร์โซนิกนี้ก็คือข้าศึกจะสามารถเห็นขีปนาวุธพุ่งมาได้ด้วยตาเปล่าก็ต่อเมื่อมันปรากฏที่ บนเส้นขอบฟ้าแล้วและด้วยความเร็วสูงของมันของขีปนาวุธชนิดนี้ก็ถือว่าสายเกินไปเสียแล้วที่จะสามารถยิงทำลายขีปนาวุธลูกนี้ได้แล้วโดยนายพรเคนเนดีผู้จัดโครงการพัฒนาของ AFRL ได้กล่าวว่าเครื่องยนต์รุ่น X-51 Wave Rider ของ Aerojet Rocketdyne สามารถให้แรงขับเคลื่อนได้สูงสุดถึงเกือบ 5,900 กิโลกรัมหรือ 13,000 ปอนด์หรือราว 57.85 กิโลนิวตันซึ่งมันก็ถือเป็นสถิติที่สูงสุดของเครื่องยนต์สแครมเจ็ตเลยนะครับซึ่งหัวรบความเร็วสูงนี้จากรายงานได้บอกว่านอกจากระบบขับเคลื่อนแล้วกองทัพอากาศสหรัฐยังอยู่ในระหว่างพัฒนาหัวรบชนิดใหม่ที่ไม่เหมือนกับทางฝั่งกองทัพรัสเซียและก็จีนด้วยที่ใช้หัวรบนิวเคลียร์ติดกับเครื่องยนต์ไฮเปอร์โซนิกแต่สำหรับทางกองทัพของสหรัฐบอกว่าจะใช้หัวรบระเบิดทั่วไปแทนโดยการออกแบบดังกล่าวมันส่งผลให้เกิดความท้าทายในด้านการออกแบบเนื่องจากจรวดมีความเร็วที่สูงมากๆการจุดชนวนหัวรบจึงต้องมีความแม่นยำสูงและด้วยรัศมีที่ทำลายล้างต่ำกว่าหัวรบนิวเคลียร์แล้วก็ยังมีระบบนำวิถีที่จำเป็นต้องมีความแม่นยำสูงมากอีกด้วยอย่างไรก็ตาม AFRL ก็ระบุว่าข้อดีของการใช้หัวรบปกติก็คือมันมีน้ำหนักเบานั่นเองมันมีขนาดเล็กแต่มีประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายได้เหมือนหัวรบนิวเคลียร์ก็คือต้องยิงให้โดนเสียก่อนนะฮะนอกจากนี้กองทัพสหรัฐยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาแนวคิดหัวรบกระแทกซึ่งมันอาศัยหลักการของโมเมนตัมมวลคูณความเร็วมาใช้โดยเพียงให้หัวรบนั้นพุ่งกระแทกเป้าหมายด้วยแรงโมเมนตัมมหาศาลซึ่งหัวรบชนิดนี้จำเป็นจะต้องมีระบบนำวิถีที่แม่นยำสูงเช่นกัน